นิทานเรื่องคนตัดไม้กับเทพารักษ์ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เช้าวันหนึ่งมีชายคนหนึ่งเดินออกจากบ้านไปตัดไม้แต่เช้า เมื่อเขาไปถึงป่าไม้แล้วเขาได้เริ่มตัดไม้ไปเรื่อยๆ จนมาถึงต้นไม้ที่ใกล้กับแม่น้ำ ในระหว่างนั้นเองขวานในมือชายคนนั้นได้ตกลงไปในแม่น้ำเขาเสียใจ และยืนอยู่ในแม่น้ำขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเขาไม่นานก็มีเทพารักษ์ออกมาจากแม่น้ำพร้อมถือขวานทองในมือและถามว่าใช่ขวานเจ้าไหมเขาตอบว่าไม่ครับเทพารักษ์ถือขวานไดมอนด์ขวานหิน จนมาถึงขวานไม้ ซึ่งเป็นขวานของเขา เขาถึงรับเทพารักษ์เห็นว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์จึงมอบขวานทั้งหมด ให้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราควรซื่อสัตย์สุจริตอย่าโลภมากอยู่อย่างพอเพียงคิดดีทำดีพูดดีเป็นสุขอย่างยิ่งสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านขอบคุณที่รับชมครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข